ทำหนมแอปเปิ้ล
แอปเปิล crumble ลูก
ทำหนมแอปเปิ้ล
แอปเปิล crumble
ทำมาทำหนมแอปเปิ้ล
ครับสวัสดีครับวันนี้น้องโป๊ปจะมาพาทำขนม
ว่าเอาไหน
แอปเปิล crumble อีกแล้วนะคร
ทำไม ไอ้ใจ
ับ
นี่มันไปแต่ไม่ได้นะ
ครับตอนนี้ก็จะน้องโป๊ปจะเริ่มเลยนะครับค่อนข้างใจร้อนนะครับร้อนวิชา น้องโป๊ปก็จะใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปนะครับ อันนี้น้องโป๊ปใส่อะไรบ้างครับ โอเคก็มีเนย มีน้ำตาล แล้วก็เกลือใช่ไหมครับน้องโป๊ปใส่ไป
เนี่ย
ที่เหลือก็จะเป็นแป้งนะครับ น้องโป๊ปใส่ส่วนผสมทั้งหมด4อย่างลงไป ทำเองหมดเลยครับเก่งมาก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับน้องโป๊ปจะขยำแป้งนะครับแต่ไม่รู้ทำไมต้องชิมด้วยแค่แป้งนะครับ
เชฟที่ดีต้องชิมก่อน
น้องโป๊ปขยำเลยลูก
เราต้องรู้จักวัตถุดิบ
อ๋อเดี๋ยวก็จะเริ่มขยำกันเลยนะครับนี่ครับ เราก็จะมาขยำกันเลยนะครับน้องโป๊ปก็เช็คดูว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมโอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวขยำให้เข้ากันนะครับ โอเคครับตอนนี้น้องโป๊ปก็จะขยำไปเรื่อยๆนะครับให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ ครับ
ต้องไป
น้องโป๊ปก็จะมาทำขั้นตอน เตรียมแอปเปิลนะครับ ก็ นำแอปเปิล มาใส่กับน้ำตาล ใช่ครับน้องโป๊ปก็ผสมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วน้องโป๊ปก็จะคนให้เข้ากันนะครับ น้องโป๊ปก็จะคนให้เข้ากันแอปเปิลกับน้ำตาลนะครับ ตอนนี้ก็กำลังคนพยายามคนให้เข้ากันอยู่นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อ๋อนี่แอปเปิลเหรอลูก
บันอีกหนึ่ง
ดีไหม ได้หรือยังลูก
บันดี
ได้หรือยังส่วนผสมได้หรือยังได้แล้วโอเค
แล้ว เล่นเบ็ดบ้าเลยอ่ะ
ไม่เผ็ดลูกนี่น้ำตาล
ไอ้ต้นจาน
น้ำตาลไม่ใช่พริกเป็นไงหวานไหม หวานหรือเผ็ดครับ หวานหรือเผ็ด โอเคหวานเนาะ โอเคคนต่อเลยครับ ตอนนี้น้องโป๊ปก็ คนใกล้จะเข้ากันมากแล้วนะครับตอนนี้ น้องโป๊ปก็จะชิมไปเรื่อยๆนะครับว่าส่วนผสมได้ที่ไหมนะครับ น้องโป๊ปพยายามชิมอยู่นะครับ
มันเยอะเลย
เป็นไงครับรสชาติเป็นยังไงครับ รสชาติเป็นยังไงครับแอปเปิล โอเคใช่ไหม โอเค ระหว่างนี้เราก็เอาแป้งไปแช่ในช่องฟิตสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเอาแป้งมาผสมกับแอปเปิลนะครับ ระหว่างที่รอแป้งน้องโป๊ก็จะเตรียมถ้วยฟอยล์นะครับ เพื่อใส่แอปเปิล crumble นะครับ น้องโป๊ก็ กำลังจะเตรียมอยู่นะครับตอนนี้โอเค ประมาณ6ชิ้นนะครับที่น้องโป๊ปเตรียมเอาไว้ ครับ โอเค เย้ มาต่อกันเลยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ น้องโป๊ปก็ จะนำแอปเปิลที่เตรียมเอาไว้นะครับมาใส่กับถ้วยฟอยล์ ก็จะประมาณนี้นะครับ น้องโป๊ปก็กำลังตั้งใจทำอยู่นะครับตอนนี้ นำแอปเปิลที่เตรียมไว้ที่ใส่น้ำตาลไว้แล้ว มาใส่ถ้วยฟอยล์ทีละชิ้นนะครับ ครับน้องโป๊ปก็จะตักแอปเปิลใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่เข้าไปที่ถ้วยนะครับ
แอปเปิ้ลโบ
แอปเปิล combo
บโบครับ
ครับผม ครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มทุกอันนะครับ น้องโป๊ปว่ามันหกนิดหน่อยไม่เป็นไรน้องโป๊ปทำเก่งแล้วครับ โอเคครับ โอเคใส่ไปเรื่อยๆนะครับให้เต็มเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับ มาขั้นตอนที่สำคัญนะครับเราจะนำแป้งคอมโบ ที่ออกมาจากช่องฟิตนะครับ เราก็ จะนำแป้งมาใส่กับแอปเปิลนะครับเดี๋ยวน้องโป๊ปจะใส่ให้ดูนะครับเอาใส่เลยลูก
ดินดินดิน ดินดิน
โอ้อารมณ์ดีมากครับ
ดินดิน
ใส่ไปด้วยร้องเพลงไปด้วยนะครับ ครับน้องโป๊ปใส่ให้เต็มทุกอันเลยครับเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ครับน้องโป๊ปบอกว่าเสร็จแล้วน้องโป๊ปเตรียมแป้งเสร็จแล้วน้องโป๊ปจะเอาไปอบนะครับ เดี๋ยวเราไปอบกันเลย
น้องโป๊ปจับ
หลังจากเสร็จ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
แล้วเดี๋ยวน้องโป๊ปก็จะนำมาเข้าเตาอบนะครับ น้องโป๊ปปิดเตาอบเลยครับเก่งมากเดี๋ยวเรารออีกกี่นาทีครับ
สัก15 นาทีครับ
สัก15 นาทีเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนเย้
บ้าน ได้ครับ นะ
น้องโป๊บอกว่าขนมเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราทำกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับสนุกสนานด้วยก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวน้องโป๊ปเรามาชิมกันเลยครับ น้องโป๊ปจะเริ่มชิมเลยนะครับเป็นไงบ้าง นี่คือแอปเปิลคอมโบนะครับดูกันชัดๆกับน้องโป๊ปเลย
ไหนโบ
แอปเปิลคอมโบ คุณแม่จะเอาไอติม รสวานิลามาเสริมด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความอร่อยเพิ่มรสชาตินะครับแต่ตอนนี้น้องโป๊ปไม่สนใจครับ ยกครับกินเลยครับโอ้โห อร่อยไหมครับ อร่อยมากเดี๋ยวเราลองมาชิมกับไอติมดูนะครับว่าน้องโป๊ปจะชอบไหมและเพื่อนๆจะชอบกันไหมนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ชวนคุณแม่ทำได้นะครับ แอปเปิลคอมโบ ใช้แอปเปิลสีเขียวทำนะครับจะรสชาติอร่อย นี่ครับดูใกล้ๆกับน้องโป๊ปเลยน่ากินมากเลย น่ากินจริงๆเลยผสมด้วยไอติมวานิลาน้องโป๊ปอร่อยไหมครับบอกเพื่อนๆหน่อย
อร่อย
อร่อยน้องโป๊ปบอกว่าอร่อยมากนะครับ ไหนยิ้มหล่อๆหน่อยซิถ้าอร่อยยิ้มหล่อๆหน่อย โอ้ยไม่ห่วงยิ้มครับกินอย่างเดียวเลย ไหนขอยิ้มหล่อๆหน่อย ขอยิ้มหล่อๆหน่อย อันนี้หล่อแล้วเหรอ ไหนน้องโป๊ปยิ้มหล่อๆหน่อยครับถ้าอร่อย เย้นี่หล่อแล้วครับ
เมื่อกี้นี้
น้องโป๊ปครับ ชวนเพื่อนๆกินหน่อยครับโอเคเรามา bye bye เพื่อนๆกันเลยโอ้น้องโป๊ปโอเค bye bye สวัสดีครับด้วยลูกสวัสดีครับด้วย
ครับ
สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับดูว่าน้องโป๊ปจะมาทำอะไรกันต่อนะครับ ดูว่าน้องโป๊ปจะทำขนมอะไรกันต่อเพราะตอนนี้น้องโป๊ปอยากทำเยอะมากเลยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย